ประกันสังคมแบบใหม่นะครับ รายได้ 17,500 บาท ส่ง 875 บาท เริ่มเมื่อไหร่นะครับ ตอบคำถามกันครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า ประกันสังคมนะครับแบบใหม่ ซึ่ง จะมีการปรับเนี่ยนะครับ จะมีการปรับฐานเงินสมทบนะครับ แบบใหม่ที่เพิ่มสิทธิประโยชน์อื่นๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสิทธิประโยชน์กรณีว่างงาน เงินบำนาญ เงินทดแทนกรณีเจ็บป่วย เงินสงเคราะห์กรณีลาคลอด เงินทดแทนทุพพลภาพ เงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตนะครับ ซึ่งจะเพิ่มเป็นเงาตามตัวนะ คือปรับเงินส่งเพิ่มขึ้น นะครับ อย่างอื่นๆ สิทธิประโยชน์อื่นๆ ก็ปรับเพิ่มขึ้น ซึ่ง จะเริ่มนะครับปรับ ปี 2567 เป็นต้นไปนะครับ ปรับปี 2567 เป็นต้นไป และค่อยๆ ปรับเป็นขั้นบันได ปัจจุบันเนี่ยฐานเงินสมทบสูงสุดคือ 15,000 บาท ส่งสูงสุดคือ 750 บาท ปี 67 ถึง 69 ฐานเงินสมทบจะปรับเป็น 17,500 บาทนะครับ สูงสุด แล้วก็ส่ง 875 บาท คือส่ง 5% เหมือนเดิม นั่นแหละ ส่วนปี 2570 ถึงปี 2572 นะครับ จะปรับฐานเงินสมทบ 20,000 บาท แล้วก็ส่ง 1,000 บาท ปี 2573 เป็นต้นไปเลยนะครับ ฐานเงินสมทบจะสูงสุดที่ 23,000 บาท ส่ง 1,150 บาทต่อเดือนนะครับ บางคนอาจจะมีคำถามว่า ฐานเงินสมทบเพิ่มขึ้น คนที่เงินเดือนต่ำกว่า 15,000 บาท ต้องส่งเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า บอกก่อนเลยนะครับว่า ฐานเงินสมทบเพิ่มขึ้นอย่างเดียว แต่จำนวนเงินส่งเงินสมทบ 5% จากฐานรายได้ยังเท่าเดิม นั่นเท่ากับว่า คุณที่เงินเดือนต่ำกว่า 15,000 บาท ไม่ต้องกังวลใดๆ คุณยังส่งเท่าเดิมนะครับ คุณยังส่งเท่าเดิม ไม่มีปัญหาอะไร ส่วนใครที่เงินเดือนมากกว่า 15,000 บาทขึ้นไป แน่นอนล่ะ พอ 5% มันต้องส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมมากยิ่งขึ้น แต่ผลลัพธ์ของการส่งมากยิ่งขึ้น คือนายจ้างเองก็ต้องส่งให้เรา มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เท่ากับว่าคุณ จะได้รับทั้งสิทธิประโยชน์ที่เพิ่มมากขึ้นในส่วนอื่นๆด้วย อย่างเช่น ปัจจุบันสิทธิประโยชน์ นะครับ ด้วยฐานเงินสมทบสูงสุดเนี่ย การส่งสูงสุด 750 จะได้สิทธิประโยชน์ว่างงาน 7,500 บาทนะ อันนี้ปัจจุบันนะ เงินสงเคราะห์เสียชีวิต 30,000 บาท ลาคลอด 22,500 บาทต่อครั้ง บำนาญนะครับ ส่ง 15 ปีได้ 3,000 บาทต่อเดือน ส่ง 25 ปีได้ 5,250 บาทต่อเดือน เจ็บป่วยได้ 250 บาทต่อวัน แต่ถ้าปรับเพิ่มขึ้นนะครับปี 2567 ถึง 2569 นะครับส่งสูงสุด 875 บาท ว่างงานนะครับคุณก็จะได้เพิ่มมากขึ้นเป็น 8,750 บาทต่อเดือนส่งเคราะห์การเสียชีวิตได้เพิ่มเป็น 35,000 บาท ลาคลอดนะครับ 26,250 บาทต่อครั้งทุพพลภาพได้ 8,750 บาทต่อเดือน บำนาญถ้าส่ง 15 ปีได้ 3,500 บาทต่อเดือน 25 ปีได้ 6,125 บาทต่อเดือนเจ็บป่วย 292 บาทต่อวันปี 2570 ถึง 2572 นะครับ ที่ส่งสูงสุด 1,000 บาทเนี่ยนะครับ เราดูสิทธิประโยชน์ที่เพิ่มขึ้นนะว่างงานได้ 10,000 บาทต่อเดือนลาคลอดนะครับได้ 30,000 บาทต่อครั้งสงเคราะห์เสียชีวิตนะครับได้ 40,000 บาท ทุพพลภาพได้ 10,000 บาทต่อเดือน บำนาญนะครับถ้าส่ง 15 ปีได้ 4,000 บาทต่อเดือนส่ง 25 ปีได้ 7,000 บาทต่อเดือนเจ็บป่วยได้ 333 บาทต่อวันกรณีปี 2573 นะครับส่งเงินสมทบสูงสุด 1,150 บาทต่อเดือน จะได้สิทธิประโยชน์เพิ่มขึ้นดังนี้ว่างงานได้ 11,500 บาทต่อเดือนสงเคราะห์ชีวิตได้ 46,000 บาทลาคลอดได้ 34,500 บาทต่อครั้ง ทุพพลภาพได้ 11,500 บาทต่อเดือน บำนาญนะครับถ้าส่ง 15 ปีได้ 4,600 บาทต่อเดือนส่ง 25 ปีได้ 8,050 บาทต่อเดือนเจ็บป่วย ได้ 383 บาทต่อวัน นะครับตามสิทธิประโยชน์ ดังกล่าวดังที่เห็นเลยนะครับ เพราะนั้นจะเห็นว่าผลประโยชน์จากการเพิ่มนะครับตัวเงินสมทบฐานไม่ใช่เพิ่มการปรับเพดานรายได้เงินสมทบที่ เพิ่มขึ้นเนี่ย มันก็จะเป็นผลให้สิทธิประโยชน์อื่นๆเพิ่มตามด้วยนะครับ บางท่านอาจจะมองว่าเฮ้ย ทำไมต้องส่งเพิ่มด้วย ไม่อยากจะส่งเพิ่มนะครับขอบอกเลยว่าการส่งเพิ่ม มีแต่ข้อดีนะมีแต่สิทธิประโยชน์ อื่นๆ ที่เป็นประโยชน์เพราะนั้น อย่าไปกังวลเลยนะครับ ส่วนใครที่เงินสมทบ ฐานเงินสมทบเนี่ยหรือเงินเดือนคุณต่ำกว่า 15,000 อยู่แล้วไม่มีผลกระทบแน่นอนเพราะนั้นหมดกังวลเรื่องผลกระทบเลยนะครับไม่ต้องกังวลว่า สิ่งเหล่านี้จะเป็นผลกระทบ ให้กับคุณนะครับ ส่วน ที่มาที่จำเป็นจะต้องนะครับปรับฐานเงินสมทบ ให้เพิ่มขึ้นเนี่ย เนื่องจากกฎกระทรวงฉบับที่ 7 ปี 2538 นะ ออกตามความในพระราชบัญญัติประกันสังคมปีพุทธศักราช 2533 ได้กำหนดค่าจ้างขั้นสูงที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนกองทุนประกันสังคมของผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ไว้ไม่เกิน 15,000 บาท ซึ่งใช้บังคับมาตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคม 2538 จนถึงปัจจุบัน จึงสมควรให้ปรับปรุงเหมาะสม สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันและเป็นไปตามมาตรฐานเพดานค่าจ้างขององค์การแรงงานระหว่างประเทศ เพื่อความเพียงพอของสิทธิประโยชน์ที่เป็นเงินทดแทนการขาดรายได้ เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับกองทุน รองรับรายจ่ายค่ารักษาพยาบาลที่สูงขึ้น เพื่อเป็นการกระจายรายได้ผู้มีรายได้มากไปสู่ผู้มีรายได้น้อย ภายในระบบประกันสังคม และเพื่อ เสริมสร้างความเชื่อมั่นต่อระบบประกันสังคมนะครับ ก็คือของเก่าเนี่ยใช้มานานแล้วนั่นเองนะครับ ได้เวลาที่จะต้องปรับให้เป็นมาตรฐานเดียวกับองค์การแรงงานระหว่างประเทศนะ ที่เขามีการปรับอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะนั้น เราจึงต้องปรับเปลี่ยนตามยุคตามสมัยนั่นเอง นะครับ เพราะนั้น อย่าหมดกังวลไปเลยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผู้ประกันตนทุกๆท่านเนี่ย ในระยะยาวนะได้รับผลประโยชน์แน่นอนไม่ต้องกังวลอะไรนะครับ ผมเชื่อมั่นอย่างนั้นนะ แต่หลายท่านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรนะครับคอมเมนต์มาได้นะไม่มีปัญหานะครับ สอบถามกันเข้ามาได้คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ผมยินดี ก่อนจากการเช็คสิทธิ์ได้ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์ประกันสังคม @SSO ไทยสแกน QR Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ เพื่อเช็คเงินสมทบชราภาพเงินสมทบผู้ประกันตนประวัติการปิดโรงพยาบาลแจ้งปิดโรงพยาบาลการเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆนะครับมากมาย สามารถเช็คได้ด้วยตัวคุณเองนะครับผ่านแอดไลน์ประกันสังคม ก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจหน่อยและใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ